สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร เสด็จพระราชสมภพ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ได้รับพระราชทานนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ พระองค์ทรงมีพระเชษฐภคินี คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และมีพระขนิษฐาสองพระองค์คือ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามบรมราชกุมาร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ขณะนั้นทรงเจริญพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษา นับเป็นกระบวนการสืบราชสันติวงศ์ที่ชัดเจนตามกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบสันติวงศ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ทรงเริ่มการศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อในระดับประถมและมัธยมศึกษาที่ประเทศอังกฤษ หลังจากนั้นทรงศึกษาต่อวิชาทหารที่โรงเรียนคิง นครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาอักษรศาสตร์ ด้านการทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย หลังจากทรงสำเร็จการศึกษา ได้เสด็จนิวัตประเทศไทย ทรงศึกษาต่อสาขาวิชานิติศาสตร์ รุ่นที่สอง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงผนวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตร เป็นพระราชอุปัชฌาจารย์ ถวายพระสมณนามว่า วชิราลงกรณโน ประทับ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อครบ สิบห้า วัน พระองค์ทรงลาผนวช สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์มาโดยตลอด เพื่อแบ่งเบาภาระพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทั้งในการพระราชพิธีสำคัญ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกรไทย และพระราชพิธีทางศาสนาต่างๆ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ อาทิ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ด้านการศึกษา ด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านการต่างประเทศ ด้านเกษตรกรรม ด้านพระพุทธศาสนา ด้านการกีฬา และด้านการทหาร พระองค์ทรงกระทำไปด้วยความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นตั้งใจ อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์ และทรงปฏิบัติในส่วนของพระองค์เองนั้น ล้วนเป็นไปเพื่อประเทศชาติ ให้มีความเจริญก้าวหน้า มั่นคง และเพื่อประชาชนชาวไทยได้มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากร โรงเรียน Wathadsaingam